สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับผมซึ่งต่อจากคลิปที่แล้ว ผมได้จัดการกับเจ้ามรณะไป ได้ต่อสู้กับยมทูตและเอาชนะและคืน เราทวงคืนวิญญาณพ่อเราได้คือเราเอาได้รับวิญญาณพ่อของเราคืนแล้วแต่ว่าเราต้องไปตามมรณะหรือตามยมทูตไปที่แบบ นรกนี้นะครับ ซึ่ง ตามชื่อแหละครับบอสมันชื่อมรณะผมก็เรียกมรณะหรือมันก็คือยมทูต ผมก็จะมาเคลียร์ด่านพิเศษก่อนนะครับ เจ้ากับ โอ้ อีออกส์ อีออกส์เหรอ อีฮีออกส์ ชื่อเจ้ามันแปลกจังนะใช่ไม่ใช่ชื่อทุกคนจะแปลกนะเกาะ ไม่ได้สะท้อนเนาะ แน่ตาแกใครว่าเกาะสะท้อนกันหรอวะ ไม่สะท้อนก็ดีแล้วล่ะดีมากๆ อุ้ยหลบได้ไงผมไม่รู้นะช็อตเมื่อกี้ผมจะกดกระโดดลั่นเป็นมือลั่นโดนปุ่มกระโดดเงา อุ้ยหอกมันก็ไวอยู่นะครับหอกระดับวิเศษแน่นอนแบบนี้ หมวกก็วิเศษแต่ชุดเกราะวีรบุรุษน่ะ นี่แหละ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  เจ้าอู้หลบได้นี่แหละโอ้นี่ไปหน่อย perfect เจ้ารถจะสู้ข้าได้ perfect แบบนี้สิลุงชอบ perfect ผมมาดูในหินนี่ก่อนว่าเจออะไรเกลือแน่นอนครับเพราะว่า พลังเราก็ต้องสูงกว่าดูซิว่าจะได้อะไร ให้ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีปัญหาให้ไม่เอานะแบบนี้ไม่ได้นะ แหมทำไมเกลืออย่างน่าเกลียดก็ อุ้ยผมจะกดเข้าเผาทำไมชอบกดผิดเนอะผม จะว่าไปแล้ว นี่แหละครับคือผมได้เปิดหีบแล้วดันมาได้ชุดเกราะ Necromancer มาคือเราได้ของใน Necromancer ซึ่งมันก็เอฟเฟกต์นี่มันดีนะครับคือเป็นเอฟเฟกต์ต่อสู้กับอัศวินนะ คืออัตรา cri เราได้รับไปแล้วนะครับเราได้ cri 60% นะคือแบบยอดเยี่ยมมากครับโอกาส critical 60% แต่ว่าก็แล้วแต่ชุดเกราะนะครับคือมันก็ดีแต่ละแบบของมันนี่คือของดึกดำบรรพ์นะจะมีเลือดไหล แต่เอฟเฟกต์ที่เขาไม่ขาดคือ critical นะครับเนี่ย เจ๋ง โอ้เพื่อมันเป็นการเสียเวลาเรามาเล่นด่านพิเศษด่านนี้ดีกว่าหีบม่วงสุดทรงพลังสู้กับเจ้าเซเปอร์ ให้ อู้ทำไมเอ็งเป็นกระดูกอีกแล้วเหรอข้าเจอแต่กระดูกมาเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยฮะแล้วเลยกับกระดูกอุ้ย ให้ ลุงจะเอาแบบนี้ไม่ได้นะผมไปกระดูกแต่ผมก็ไม่ได้ไปกินสมองลุงนะ อู้ลุงขอโทษเนาะแต่ว่าเอ็งเป็นกระดูกคือมันมีแต่กระดูกเท่าที่ ลุงสู้มามีแต่กระดูกกระดูกหมดเลย ลุงอยากเจอเนื้อหนังบ้างไม่ใช่อยากเจอแต่กระดูก ผมไปกระดูกแต่ผมก็ไม่ได้แห้งขอดแน่นอนลุง ผมไม่ได้แห้งขอดหรอกนะ ไม่ได้แห้งขอด อู้แต่ว่าลุงไม่ปล่อยเองแน่ ลุงเกี่ยวอะไรด้วยลุงเกี่ยวอะไร เพราะลุงจะจัดการเองแล้ว เจอลุงไปหน่อย จะสู้ลุงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ผมก็ว่าผมให้เสียงลุงบางครั้งมันก็ไม่ค่อย คือมันไม่โทนเสียงไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่นะเนี่ยผมมาเปิดหีบระดับพิเศษก่อนละกัน ลุงเลือกอันไหนดีเนาะลุงขอล่างซ้ายละกันเนาะ ลุง อีกแล้วไหนเพิ่มไม่บ่อยให้อย่างอื่นเขาเป็นบ้างนะ สะท้อนความเสียหายที่เข้ามาเหรอผม เย่ลุงได้ชุดเกราะใหม่แล้วมันก็เอฟเฟกต์หายไปหรือเปล่าอันนี้มีชะงักมีเลือดไหลนะแต่อันนี้เนี่ย มีหน่วงแล้วลุงเสีย ชะงักปล่อยแย่จังเลยลุงเสียชะงักไม่เป็นไรได้เวลามุ่งหน้าสู่อเวจีแล้ว Evil Twin ปีศาจคู่เอาเลเวล32เลเวล32คูณ2พลังเอาเฮ้ยผมจะสู้มันยังไงเลยเนี่ยพลังผมเท่าไหร่ 5,000 หนึ่งเหรอ มันดูสูตรจากมันแล้วน่าจะเป็นการคูณนะครับน่าจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ให้พวกเราดูสิผู้มาเยือนใหม่ เจ็ดอุ้ยผมฉันปาหอกไปแล้วจัดการเลยเพื่อน ให้เดี๋ยวใจเย็นสิ นี่เราคุยกันดีๆเดี๋ยวไหมนี่แหละ เราเป็นปีศาจเราไม่ปล่อยหรอกนะ อู้มาลุมกันแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะลุงแค่ลุงแก่ๆให้แต่พวกเราอยู่มาแก่กว่าลุงอีกนะ อุ้ยฉันติดลุงติดชะงักอย่านะนี่นะอุ้ยนี่ลุงโอ้ยอุ้ยอัศวินบ้าลุงเกียรติ อัศวินบ้าให้เพื่อนนายทำไมรอฉันด้วยสิโอ้ยไฟฟ้าสถิตโอ้ยหลบตายอุ้ยนี่มันอะไรของมันวะเนี่ย ลุงจะเล่นยังไงลุงจะเล่นยังไงไม่ต้องรอมากทำร้ายเพื่อนฉันเหรอ นี่แน่เจอหอกไปหน่อย อู้อย่าทำร้ายลุงเลยนะนี่นะนี่นะเฮ้ยลุงไม่ใช่เหรอที่ทำร้ายผมเนี่ย นี่นะอู้เจ้าอุ้ยเยอะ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 นี่นะเจอกระบวนท่านี้เป็นน้อย ดาบจ้วงหลังเยอะเยอะเยอะว้า ไม่นะเพื่อนตายคู่เลยแหม ลุงจะกลับมาใหม่มาเอาสามดาวลุงคืนแน่นอนเจ้าสองพี่น้อง ปีศาจ เจ้าสองพี่น้องปีศาจนี่ชักจะกำแหงไปใหญ่แล้ว ผมอัพ skill อะไรผมจะอัพ เพิ่มความเสียหายแล้วกันนะคือผม พลังงานผมหมด คลิปนี้ผมก็ไม่น่าไปถึงบอสนะบอสคือกี่ด่านเรามานับกันครับ ต่อผมเล่นมาแล้วหนึ่งก็ยังเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ด่านนะครับ โอ้มันยาวมากเลย เส้นทางหนทางยังอีกยาวไกลครับ คลิปนี้ผมก็จะเล่นแบบจัดการกับบอสแต่ไม่ใช่สิผมจะจัดการด่านพวกนี้ไปเลยนะครับ ผมจะ skip นะครับ เพื่อดูโฆษณาเอาพลังงานดูสิพลังงานผมเหลือแค่10แต้มมันไม่พอลุยนะครับ เราจะกลับมากันอีกทีตอนที่พลังงานเต็มนะครับ อู้ตอนนี้ลุงได้กลับมาแล้วนะลุงกลับมาแล้วแล้วจะสู้กับเจ้ากราฟิก เจ้ากราฟิกนี่มันหน้าตาแบบ เอ็งอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกัน ข้าไม่รู้ว่าข้าอยู่มากี่ปีแต่ข้าจะจัดการผู้มาเยือนทุกคนที่มาเยือนนรกแห่งนี้ ดุดันไม่เกรงใจใคร ดุดันไม่เกรงใจใคร ลุงก็ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันดุนี่นะ ดุใช้ได้แต่เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกวิวกระโดดหลบผมก็เพิ่งรู้นะมันกระโดดหลบได้คือพายุแต่ก่อนผมบล็อกเอาอย่างเดียว แต่ความจริงคือมันแบบมันกระโดดหลบได้เพราะมันเราพิ้วมากพอที่จะหลบครับ ให้เป็นไปไม่ได้นะเจ้าต้องไม่ได้3ดาวสิ แต่ฉันทำได้เพราะฉันก็ perfect อีกต่างหาก มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้ ลุงต้องทำได้3ดาวอย่างสวยงามแล้วพลังงานก็เพิ่งมา มันก็เพิ่งมาเต็มอะไรตอนนี้เราปะโท ผมอัพยิงแม่นอีกนะคือ cooldown มันเท่าไหร่5วิเท่าเดิมครับ ตอนนี้ก็5วินะครับ cooldown มันคือแบบเราต้องมี damage แรงขึ้นนะครับคือ มันจะดีมากเลยถ้าเราทำ damage แรงขึ้นได้ Twins เจ้าฝาแฝด อู้ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเดี๋ยวนี้ลุงเจอแต่ฝาแฝดเลยล่ะ พวกเราไม่ใช่แฝดกันพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ นี่แหละเพื่อนนายใจร้อนจังทำไมนายพุ่งไปต้อนรับลุงเอ็งก็ไปกระโดดหลบหลังก็ทำไมเล่าปะโท อุ้ยอย่านะอย่าทำร้ายลุงเลยรู้ว่าเป็นหมาหมูแล้วเก่ง ใครว่าหมาหมูแล้วเก่งเราปะโทตาแก่ ให้เพื่อนนายจะทำร้ายเขาไม่ได้นะ อุ้ยอย่าทำร้ายลุงโอ้ยเจ็บนะลุงสู้ไม่ได้มันสองตัวแบบนี้อุ้ยอย่าทำให้ลุงโดนยกสิลุงหิวไม่ได้เจ้าอัศวินบ้าเจ้านี่ อ๋อไอ้ลุงเจ็บเจ็บเหลือเกินโอ้ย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 ผมเก็บได้แล้วหนึ่งตัวผม เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเถอะ ลุงจะกลับมาเอาคืนเอง เป็นครั้งแรกครับที่แพ้ ซื้อมาเลย 25% บวก damage เท่าที่ให้มันซื้อพลังได้เพื่อน อู้มันสิจะกลัวอะไรนี่นะฉันบุ้งแล้วแกกระโดดเงาซับมันเลย โอ้ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้หรอกลุงไม่ปล่อยข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้เจ้าผีร้ายให้มันมาเราผีร้ายด้วยเพื่อน นี่นะฉันจัดการมาแล้ว เอ็งเอาต่อเลยเพื่อน มันผมละเกลียดมันจริงๆเลยมันเอ้ยมัน combo นรกชัดๆ อยากไม่ชีวิตก็โดดนี่แหละตะแกเจอนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยจกกระโดดนี่นะอุ้ยอุ้ย stun อีกแล้วไม่ได้ช่วยอะไรลุงเลยมันอนาถเช่นนี้เลยเหรอ รู้สึก ฝากไว้ก่อน คลิปนี้สงสัยลุงต้องปิดแบบอนาถซะแล้วน้ำตาจะไหลเล่นมา ลุงเล่นมาตั้งนาน ไม่เคยแพ้เลยแต่มาแพ้อะไรตอนนี้ ครั้งต่อไปลุงจะอัพอาวุธ เลยเอาอาวุธใหม่มาเอาคืนมันแน่ เจ้าทวินส์ฝาแฝดนรกนี่จะต้องได้รับผลกรรมอย่างสาสม ลุงจะเอาคืนพวกปีศาจนี้แน่ๆ ให้ลุง ผมก็เอาตรงๆนะ คือเป็นครั้งแรกจริงๆนะที่ผมแพ้ให้บอท น้ำตาจะไหลเลยเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากเลยผมแทบไม่เคยตายพวกนี้คือโดน combo นรกผมคิดว่านะ อาวุธวีรบุรุษของมันน่าจะเป็นแบบตีด้านหลังแล้ว damage แรงขึ้นครับ คือมันเป็นตัวแบบ combo กับ stun หัวอัศวินแล้วคือน่ากลัวมากเลย โอ้ เจ็บปวดใจ ลุงเจ็บปวดใจยิ่งนัก เฮ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวครั้งต่อไปจะซื้ออุปกรณ์มาสู้กับมันแน่ผมเก็บเพชรไว้ซื้อโคลอสซัสนะครับ คือแบบมันเป็นตัวที่โกงอยู่นะ เพราะมันทั้งถึกทั้งแรงเหมือนเอาอัศวินผสมกับตัวมีดคู่อย่างเรานะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับเพราะว่า เจ้าตัวนี้คือ ลุงสู้มันไม่ได้มันมีลุงสู้ไม่ได้มันมีสองตัวนะลุงสู้มันไม่ได้จริงๆลุงสู้ไม่ได้แต่แกสู้ได้ ทุกคนลองพยายามดูเพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเย่ เย่